สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นั้นเพื่อนเจอเลข เจ็ด กันแล้วนะครับบิตคอยเจ็ดหมื่น เหรียญแล้วนั่นเพื่อน แล้วก็ target ที่เรามองไว้เนี่ยยังไงก็ต้อง break ทำ all time high แน่ๆนะครับ ซึ่งอีกแค่ สอง วันเท่านั้น time frame มันจะปิดนะครับ ตรงนี้ไม่อยากให้ปิดเกิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ เพราะจะทำให้ภาพมันมี divergence เกิดขึ้น เราจะเปลี่ยนมุมมองการเทรดไปนะฮะซึ่งในฝั่งเอาคอยเนี่ยก็เริ่มทยอยไล่ตามกันขึ้นมานะครับอย่างเช่น Ethereum อย่างเช่น Sol ที่เราทำการเปิดกันในฝั่ง Bitcoin ด้วยที่เราไปเปิดใน Crypto Margin พยายามที่จะเก็บ Bitcoin เพิ่มในชุดนี้นะครับ ซึ่งก็บวกมาประมาณ ศูนย์จุดสาม บี ที ซี ที่เราทำการอัปเดตกันไปนะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกมา zoom in กันนะเพื่อน และเรื่องที่ตลาดเฝ้ารอนะครับก็คือในฝั่งของการเลือกตั้งนั่นเอง ผมเชื่อว่าถ้าการเลือกตั้งเกิดขึ้น น่าจะมีความผันผวนมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอีกแค่ หก วันเท่านั้น แล้วก็ทางฝั่งของทรัมป์ก็คะแนนมีการนำขึ้นมานะครับ ถ้าทำได้น่าจะทำให้ตลาดคริปโตคึกคักแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่เห็นไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันแล้วกัน ภาพรวมตัดตอนนี้เรามองกันไงเรื่องคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้กำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในเช่นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาพิเศษ playlist พิเศษนะครับที่เรามีการทยอยอัพขึ้นไปนะไม่ว่าจะเป็นความรู้ในฝั่งของการ snowball การ short เพื่อ lock value ใน part ของ Elliott Wave นะครับสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลยนะฮะคราวนี้มาพูดคุยถึงกิจกรรมของเค้กนิดนึงนะเพื่อนตอนนี้มีกิจกรรม Octobull ที่ใกล้จะจบแล้วนะ October เนี่ยอีกแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับแต่ Octobull กิจกรรมตรงนี้มีเวลาให้เราเล่นอีกประมาณ สิบเก้า วันนะซึ่งเขาก็มี ยู เอส ดี ที แจกให้นะครับแล้วก็มีในฝั่งของ iPhone สิบหก ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครสุ่มได้รางวัลอะไรนะครับก็ ยู เอส ดี ที มีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ ไล่ลงไปนะฮะกติกาง่ายๆคือเข้ามากด Join Now แล้วก็ทำการ Register เค วาย ซี Deposit เงินเข้ามา แล้วก็ทำการเทรดตาม Condition Ranking ต่างๆ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการ spin ของนะครับ ถ้าเกิดใครได้รางวัลใหญ่อย่าง iPhone เนี่ยก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาด อัปเดตเช้านี้เพื่อนยังอยู่ในโซนความโลภอยู่ แล้วก็ยังเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในฝั่ง Bitcoin ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแตะ เจ็ดหมื่น เหรียญแล้วเช้านี้นั้นเพื่อน แล้วก็ตัวที่โดดเด่นมากๆนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้คือดอทนั่นเองนะครับ เพิ่งไลฟ์พูดคุยกันไปเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเมื่อวานบวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ ตอนนี้บวกขึ้นมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เช้านี้นะครับก็อยู่ในโซนความโลภนะ ซึ่งผมคิดว่าเอาคอยน่าจะเริ่มกลับมาเล่นกันละนะครับ position ในฝั่งเอาคอยเราก็มีค่อนข้างเต็มรอบนี้นะครับ รวมถึงในฝั่งของ future แล้วก็ spot ทั้งคู่เลยนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมเอาคอยไหมดอทสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ Floki หกเปอร์เซ็นต์ MOG เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Rune สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส พี เอ็กซ์ แปดเปอร์เซ็นต์ Shiba แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวไป zoom in ในฝั่งเอาคอยกัน ไม่รู้ใครอยากให้ สอง ตัวไหนอะไรยังไงก็พิมพ์เข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปเจาะเพิ่มเติมให้นะครับ คราวนี้เรื่องที่ตลาดจับตาเราดูก็คือเรื่องการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ อีกแค่ หก วันเท่านั้น สิบหก ชั่วโมงเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยโพลของเอ่อการเลือกตั้งก็ถ้าดูจากสีเนี่ยทรัมป์นำนะครับ เพราะว่าเป็นสีแดงนะเพื่อนทรัมป์นำแล้วก็คิดว่าทรัมป์น่าจะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องไปรอวันที่มีการเลือกตั้งจริงๆ แล้วก็ในช่วงเวลาการนับคะแนนจริงๆ เพราะว่าบางทีฝั่งหนึ่งนำบางทีพอไปถึงหน้างานจริงๆ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับอ่ะแต่ตอนนี้โพลมันนำไปละนะครับ คราวนี้ขยับมาในฝั่งของ long short liquidate นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เกือบ เจ็ดหมื่น คนนะที่พอร์ตระเบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นในฝั่งของขา S นั่นแหละ เพราะว่าตลาดดีดขึ้นมาเป็นแท่งเต็มเลยนะฮะ อ๋อ เป็นแท่งเต็มเลยตอนนี้ผมกำลังนั่งดูกระดานเทรดไปด้วยนะครับ ที่ที่มองฝั่งขวาเนี่ยนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของเอ่อ October Octobull กันนะครับ น่าจะ confirm มาแหละว่าเป็น Octobull นะเพื่อน ตอนแรกก็เฮ้ย เป็น Beartober ปะวะ อะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้เป็น Octobull นะก็ตามฉายาของเขานะครับ แล้วก็สถิติของเขาที่เดือนตุลาเนี่ยบวกตลอดนะครับ บวกตลอดแน่นอน แล้วก็ถ้าเดือนตุลาบวกเนี่ย ถ้ามาดูนะ November กับ December เนี่ยน่าจะบวกด้วย แต่ผมมี condition อยู่ก็คือถ้าสมมติเขาเบรกขึ้นมาเร็วๆเลยเดือนนี้ จบเดือนนี้เนี่ยแล้วเลย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง เพราะว่าตลาดอาจจะมีการสวิง มีแรงเทขายเกิดขึ้น อาจจะเป็นเหมือนตอนช่วงปี สองพันสิบเก้า ไหมที่แบบ drop ลงมาเยอะๆเลยนะฮะ หลังจากที่เอ่อ October ปิดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ย กราฟทางฝั่งเทคนิคมันน่าจะมี divergence ก่อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดมันเบิกมัน ไม่เบิกดิ พูดผิด มันเบรกขึ้นไป เจ็ดหมื่นสองพัน จบเดือนเนี่ย อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของเอ่อ บิตคอยน์เมื่อเทียบกับเงินบาทนะครับ ตอนนี้ สองล้านสาม ห้าหมื่น เอ้ย สองล้านสาม สองล้านสามแสนห้าหมื่น ถูกละนะครับ ขึ้นมาจ่อแนวต้านละ แนวต้านของเขาอยู่แถวโซนประมาณ สองล้านสี่แปดหมื่น นะเพื่อน แล้วก็ไล่ไปแถวประมาณ สองล้านหก นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบาทอ่อนด้วยก็จะผลักดันให้ตัวราคาของ Bitcoin มันขึ้นไปได้เร็วขึ้นนะ ซึ่งชุดนี้เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ break high ได้ แต่ส่วนตัวผมก็มี condition อยู่ว่า อยากให้จบมันก่อนแถวโซนนี้จบมันไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งรีบเบรกนะครับ ถ้าเกิดเบรกมันมี divergence แน่ๆ แล้วก็ทะลุ all time high ช่วงแบบเดือน November December คิดว่าน่าจะแบบ แปดหมื่น เก้าหมื่น อะไรเงี้ย น่าจะได้เจอนะครับ ถ้าปิดตาม condition เรา แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนาะ เมื่อกี้นึกถึงอยู่ในอยู่ในหัวแล้วก็ลืมมันหายไปเลยนะก็คือเอ่อยังไงผมคิดว่าน่าจะเบรกแซงอยู่ละ all time high นะครับ เดี๋ยวจะมา zoom in ในฝั่งเทคนิคกันนะเพื่อน เอ่อบางทีเรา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  เราพูดเรื่องหนึ่งใช่ไหมแล้วในสมองมันคิดอีกเรื่องหนึ่งแล้วพอจะไปคิดอีกทีนึงมันมันแวบหายไปนะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนกันอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Ethereum Spot ETF นะครับเอ่ อัปเดตวันนี้นะครับวันนี้ยี่สิบเก้านะอัปเดตวันที่ยี่สิบแปดเมื่อวานนะครับก็ BlackRock ยังไม่ได้อัปเดตมาแต่ก็ยังติดลบอยู่ Ethereum แรงซื้อก็ยังไม่ค่อยเยอะนะแต่เราก็ L Ethereum ไปด้วยเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิด Bitcoin มาผมว่า Ethereum ก็น่าจะมาด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในโครงสร้างกราฟที่มี Risk Reward ที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะขยับมาในฝั่งของ Bitcoin อัปเดตกันนะครับเป็นบวกนะเพื่อนเป็นบวกแล้วก็ BlackRock ยังไม่ได้บวกขึ้นมาให้เห็นนะว่ายี่สิบแปดบวกเท่าไหร่นะครับอ่ะซึ่งเอ่อยี่สิบห้าก็บวกมาสี่ร้อยไล่มาเรื่อยๆนะที่จริงมันซื้อมาค่อนข้างแน่นตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบ สิบกว่าๆแล้วอะสิบเอ็ดอะ สองร้อย ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยไล่มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยี่สิบแปดก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าจะปิดเท่าไหร่ อ่าราคาก็ดันขึ้นมาจ่อเรียกว่าจ่อทำไฮมากๆแล้วจ่อคอหอยนะครับขยับมานะดูกราฟกันนี่ตัวเลขเจ็ดนะเราได้เราได้เจอละหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งตั้งแต่เดี๋ยวผมขอดูนะตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่โอ้นนนู้นเลยอะ ตั้งแต่ตอนนู้นเลยตั้งแต่ July นะครับตั้งแต่ July สองพันยี่สิบสี่ก็ตอนช่วงกลางปี เจ็ดหมื่น ใช่ไหม เจ็ดหมื่น แล้วก็เปี้ยง drop ลงมาเลยตอนนี้ไอ้ เจ็ดหมื่น ตรงนี้จะเปี้ยงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเลขเจ็ดนะครับสวัสดีเลขเจ็ดนะเพื่อนนะ เจ็ดหมื่น ละซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปตามแผนเราถ้าดูในฝั่งภาพใหญ่ๆเนี่ย ภาพมันนะมันขึ้นมาจ่อ อีกแค่สามวันนะเพื่อนสามวันเท่านั้นนะครับสามวันเท่านั้นก็จะดูว่ามันจะปิดยังไงนะครับมันจะปิดยังไงถ้าปิดแล้วปรับตัวขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน โอเคอันนี้น่ากลัวแล้วก็ผมอาจจะต้องปิด position ก่อนดูหน้างานอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีสัญญาณการเทขายเกิดขึ้นใช่ไหม พอเกิด divergence ปุ๊บเนี่ยแท่งนี้เกิด divergence นะ ไล่ขึ้นมาตอนแรกดูเหมือนจะจ่อไม่จ่อปิดเบรกทำ all time high ไปเลยนะครับพอเกิด divergence ปุ๊บเนี่ย correction ยาวๆดังนั้นเนี่ยค่อนข้างเสียวเหมือนกันนะครับในชุดนี้นะฮะอาจจะต้องสวิปกลับมาเล่นฝั่งขา short เพื่อล็อก value หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เรานั่งไล่เก็บเก็บกำไรไปก่อนเพราะว่าเรามีไทม์ไลน์ให้สามารถเล่นได้แล้วก็สามารถไป bet กับสิ้นเดือนถูกไหมถ้าสิ้นเดือน สองสาม วันที่จะถึงเนี่ยไม่มี divergence เราก็ run ต่อนะครับซึ่ง position เราก็ยัง run อยู่ปกติในฝั่งขา L นะนี่ผมเปิดพอร์ตส่วนตัวไปประมาณ เก้า บี ซี รอบนี้นะครับก็เอากำไรรอบก่อนมาเบิ้ลไซส์เข้าไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำไรที่มันได้เก้า อ่า ศูนย์จุดเก้า เนี่ยนะครับเอ่อเรียกว่าเป็นกำไรรอบก่อนใช่ไหมแต่รอบนี้มันเขาเรียกว่ากำไรมันได้ทบมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละของ margin เริ่มต้นก็คือกำไรรอบก่อนที่ใส่เข้ามานะครับนั้นถ้าเกิดมันกระชากไป let's say ประมาณ เจ็ดหมื่น นะผมว่าจะได้แบบครึ่งหนึ่ง ครึ่ง เจ็ดหมื่น กว่าอะไรครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าร้อย เจ็ดหมื่นหนึ่ง อะไรตามตามแผนเรานะอ่าสิ้นเดือนเนี่ยอาจจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า บี ซี ศูนย์จุดห้า บี ซี นะครับก็ประมาณ เอ็ม หนึ่งแล้วก็พอร์ตนี้ก็อาจจะได้ Bitcoin เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้คือพอร์ตที่เราเทรดโดยใช้ Crypto Margin นะครับแต่พอร์ตที่เราทำการเทรดโดยใช้เรียกว่า ยู เอส ดี ที ที่เป็น altcoin เนี่ยก็มีเหมือนกันนะเราก็ run ขึ้นมาสองตัวก็มี Sol แล้วก็มี Ethereum ตอนนี้ที่เริ่มกลับมาละเรียกว่าเป็นสมุนแล้วกันเป็นสมุนแล้วกันตัวเล็กๆนะครับก็ไล่กลับมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เรา L ประมาณสี่ สี่ตัวด้วยกันมี ที ไอ เอ เราได้ sell ไป ที ไอ เอ กราฟมันดู weak weak มันดูอ่อนแรงนะครับก็จริงๆเพื่อนสามารถเข้ามาตามแจมกันได้ register ตัวกิจกรรมเมื่อกี้ที่พูดคุยกันไปแล้วก็นำ ยู ดี มากรอกได้เลยนะครับในห้องเว็บสาม Member นะเพื่อนแล้วก็จะมีอัปเดตเรื่อง Signal การเทรดที่มีทั้งผมทั้งผมพี่น็อต นะที่อัปเดต direction การเทรดเนี่ยพี่น้อยก็มี L พวกเนียพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็สามารถเข้ามาโหลดไฟล์ในเรื่องการบริหารจัดการเงินได้นะครับด้านในนะครับแล้วก็ใครที่มี asset เกิน หนึ่งแสนเหรียญนะก็สามารถเอ่อ form กรอกลิงก์ด้านล่างได้เพื่อทำการปรับลดค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้กับเพื่อนๆใน community ของเรานะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่ง XM เพื่อนๆสามารถเข้ามาตามแจมได้เช่นกันนะครับในฝั่งของการเทรดทองคำนะแล้วก็เข้ามาดูสัญญาณในการเทรดกันได้ในฝั่ง XM Signal เมื่อวานพี่สินก็มีการเข้าไปสอนอยู่แกเปิดเวอร์ชันอะไรวะเนี่ย buy buy ทองนะครับ buy ทองตอนนี้กำไรพี่พี่สินน่าจะแบบเล่นฝั่งขา L อะนะครับแต่ตอนนี้ผมรอ S อยู่นะเออตัวตัวผมเองผมรอ S อยู่ก็เดี๋ยวจะเข้าเข้าไปอัปเดตในนี้ ถ้าใครเอ่อคิดว่าไอเดียไหนมัน match กับเราก็ดึงไปใช้ในการเทรดได้นะครับแกก็จะมีการอัปเดตมุมมองการเทรดเรื่อยๆนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับในฝั่งของ บี ซี กันต่อเอ่อภาพ ภาพ week นะครับภาพ week เนี่ยปิด ช่วงวันจันทร์ไปค่อนข้างดีมีการย่อเกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นมาเจาะคอหอยละนะครับขึ้นมาเจาะ high ตรงไหนเจาะ high ที่เจ็ด เจ็ดหมื่นสามอะไรเงี้ยอันนี้คือ high เก่าของเขานะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเบรกยังไงแล้วก็ภาพ day เนี่ยภาพ day มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยผมอัปเดตเพื่อนใน Discord ไปว่า ภาพ day เริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นละก็คือราคาเนี่ยมีการ break high ถูกไหมปิด high ปิดทำ high อะนะครับตอนช่วงเจ็ดโมงแต่ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ทำ high ดังนั้นเนี่ยเเราอาจจะไม่เบิ้ลไซส์ก่อนตอนนี้นะครับผมมีการเติมออเดอร์อยู่บ้างเรื่อยๆนะแต่แต่เติมไม่เยอะนะแต่ตอนนี้ผมอาจจะหยุดการเติมก่อนแล้วก็มีเท่าไหร่ก็ run ไปเท่านั้นก่อน สิ่งที่ทำต่อก็คือผมอาจจะมาดูแท่งเทียนแท่งนี้ภาพ day รอดูภาพ day วันนี้ก่อนว่าเขาปิดมามี engulfing ไหมแรงเทขายมันกดลงมาแรงมากๆเลยไหมหรือว่าแค่ออกข้าง และขึ้นต่อเพราะว่าการเกิด divergence เนี่ยมันบ่งบ่งบอกได้สองทิศทางก็คือ sideway ออกข้างหรือว่าหลุดเทรนเปลี่ยนเทรนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ sideway ออกข้างก่อนนะครับหรือมีอีกมุมมองหนึ่งคือภาพ day อาจจะกระชากขึ้นไปเลยกระชากแบบขึ้นมายืนแบบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเลยก็ทำให้ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ อาจจะอาจจะฉีกอะ อาจจะทำทำ high ใหม่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ในมุมมองนะก็ตอนนี้ let profit run ก่อน wait and see รอดูอยู่เพราะว่าเราเทรดตั้งแต่ด้านล่างใช่ไหมเราก็ค่อนข้างเรียกว่าอะไรมีมีความได้เปรียบแล้วกันนะครับที่เราเข้าไปแถวมันหก หก เจ็ด สามมาแถวด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดมาดูในฝั่งของภาพเล็กๆภาพเล็กมี divergence ไหมเออผมก็ยังเนี่ยต้องมานั่งดูไล่ไล่ไล่ตามดูพอเพื่อนๆนะเพราะว่าผมก็เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเออเห็นแค่ภาพ day มี divergence นะครับภาพสี่ชั่วโมงยังไม่มี ถูกไหมเพราะ อาร์ เอส ไอ ก็ยังเชิดอยู่ นะครับแล้วก็ภาพยิบย่อยภาพสามชั่วโมงดูดิเป็นไง ไล่ไปดูสามโมงสามโมงก็ยังไม่มียังมีแรงในการขึ้นอยู่นะครับภาพสองชั่วโมงเป็นไงบ้างเนี่ย ก็ยังมีแรงอยู่นะยังไม่มี divergence เลยเลยนะครับภาพหนึ่งชั่วโมงเป็นไงบ้าง <coughs> ยังไม่มีเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์การ drop แรงทะลุลงมาอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแล้วกันอาจจะไม่เกิดขึ้นคิดว่าน่าจะขึ้นไปจ่อก่อนแล้วก็อาจจะออกข้างอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้เราดูภาพย่อยกันไปละมาดูกันในฝั่งรูปแบบของ wave กันบ้างรูปแบบ wave เนี่ยตอนนี้แนวรับที่เรามองคือแนวรับตรงนี้ที่เราทำการเทรดคือไม่ควรหลุดถูกไหมเราก็เลยวาง เอส แอล รอบนี้ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างแถวโซนประมาณ หกหมื่นสองพัน แล้วก็ด้านล่างแถวประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งถ้าหลุดตรงนั้นไปค่อยว่ากันอีกทีมันมันยังไม่หลุดอ่ะอีกไกลเลยอีกไกลเลยนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ก็น้อยนะครับขยับมาเคสนี้ดีกว่าดูเคสนี้ดีกว่าที่น่าสนใจก็คือเคสที่ขึ้นมาจบหนึ่งแล้วก็กำลังย่อ ซึ่งชุดเนี้ย ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะ ก็คือเรากำลังวิ่งขึ้นอยู่ wave ห้า เล่นให้จบมันแล้วก็มีย่อเกิดขึ้นนะครับเราจะไปปิดตอน time frame month หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูกันว่ามันเกิด divergence ไหมก็ถ้ามันมีย่อชุดนี้แล้วก็ขึ้นต่อได้ โอเค ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ wave ห้าที่ขึ้นมาเป็น diag คือรูปแบบแรกที่เรามอง ย่อมาเป็น สอง ขึ้น สาม แลบแลบหัว ซึ่งกว่ามันจะแลบกว่ามันจะเบรกเนี่ย เราต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินมันว่ามันเป็นอะไร แต่แค่ label ไว้ให้ดูว่ามีโอกาสจะเป็นชุดการขึ้นแบบนี้นะครับ ถัดมาในฝั่งของตัวเอ่อ impulse ซึ่ง impulse ใน wave ห้าเนี่ย bullish มาก แล้วก็อย่างน้อยผมว่าทะลุ all time high อยู่แล้ว การทะลุตรงนี้สะสมพลังแล้วก็เบรกเปรี้ยงแรงๆไปเลยนะครับ ย่อ สี่ ขึ้น ห้า ต่อไปจบแบบ เก้าหมื่นแปด แสนหนึ่งอะไรเงี้ย มุมมองนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับค่อนข้างสูงมาก แต่ condition ของผมนะคือไม่ควรหลุด ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ไม่ควรหลุดแถวโซนประมาณ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย แถวโซนนี้ ซึ่งเป็นฐานในการปรับตัวขึ้นชุดนี้ ยังไงไม่ควรกลับมานะครับ ถ้ากลับลงมาจ่ออันนี้แปลกๆละหรือว่าตรงนี้เกิด divergence ปุ๊บแล้วกลับลงมาจ่อโอเค ภาพมันไม่สวยแล้วก็ลงมาจ่อด้วยอาจจะเป็นลักษณะการจบรอบขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับต้องต้องต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งอันนี้ยังตอบไม่ได้ แต่แค่คิดว่าเราจะวาง condition ไว้ว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นแบบนั้น ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือหาหาเคสในการเล่นไปนะครับ ขยับมานะครับในฝั่งของอตัวแนวนอนแนวนอนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าขึ้นมาจ่อละขึ้นมาจ่อละแต่มันดันมี divergence ผสมนะครับ ดังนั้นชุดนี้ขอให้เบรกขึ้นไปแรงๆ หรือว่าออกข้างไปก่อนแล้วเบรกแรงๆทีหลังตามที่เรา label ไว้ไหมออกข้างยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเบรกแรงอย่างเงี้ยโอเค condition นี้สวยนะครับสวยก็จะขึ้นไปทดสอบด้านบนแหละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นสามพัน แหกขึ้นไปเลยนะครับตอนช่วง November December เล่นไปเถอะท่าไหนก็ได้นะครับแรงๆเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งจบเดือนนี้สิ้นเดือนนี้อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับขยับมาในฝั่งของตัว trend line เพื่อน trend line เนี่ยเราดูนะ test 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 ตรงนี้ตรงนี้ test เอาไม่อยู่ละเบรกขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้เอ่อบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าแรงในการขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับในชุดนี้ ขึ้นมาจ่อด้านบนละเห็นไหมเจ็ดหมื่นนะครับซึ่งถ้าด้านล่าง trend line ที่เป็นแนวรับเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองนะครับมันต้องมันต้องทะลุตัว trend line พวกนี้ลงไปก่อน ค่อยไปดูด้านล่างอีกทีนะครับดังนั้นเนี่ยเราดูหน้างานเจาะไล่แล้วก็เจาะดูไปเรื่อยๆนะครับขยับมานะฮะในฝั่งของตัว เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี ขึ้นมาทดสอบแล้วนะทดสอบ เจ็ดหมื่น แล้วนะซึ่งถ้า break out ขึ้นมาตรงนี้มี บี โอ เอส เกิดขึ้นมี CHoCH เกิดขึ้นมี change of character เกิดขึ้นนะครับจะกลับมาเป็น up trend แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะ break out ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ในเคสของการมองเนี่ยมีแค่เคสเดียวในฝั่ง เอส เอ็ม ซี ที่เรามองเป็นขาลงนะครับนี่ก็พยายามเสนอมุมมองหลายหลายมุมมองนะเพื่อนๆก็นำไปใช้ประโยชน์แล้วกันถ้าเกิดอันนี้มัน work กับพี่โอเคดึงไปใช้นะครับบางทีอาจจะมองต่างกันก็ follow condition ตัวเองสำคัญที่สุดนะครับ ดาวโจนส์ดาวโจนส์เป็นไงบ้าง บวกขึ้นมา สองร้อยกว่าจุด NASDAQ ก็ยังทรงๆอยู่นะ น้ำมันเพื่อนๆน้ำมันเปิด gap ลงมา แล้วก็ตอนนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ามันปรับตัว drop ลงไปเกิด divergence เนี่ยแถวโซนนี้เป็นโซนที่น่า L อยู่ เพราะว่าตอนนี้ในภาพใหญ่น้ำมันมันวิ่งแบบ สวิงไงไหมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มา swing sideway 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 แต่ถ้าเกิดเราลองสังเกตนะ low มันปรับตัวต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นลักษณะเหมือน sideway down ผมว่านะ sideway แล้วก็ down sideway down แล้วก็ดูว่าจะ break out ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับถ้าจะกลับมา bullish นะนะดอลลาร์นะครับดอลลาร์ก็ขึ้นมาจ่อคอหอยเหมือนกันขึ้นมาจ่อตัว high ตรงนี้เหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะโครงสร้างแบบนี้ที่วิ่งออกข้างไปก่อน break out ขึ้นมา เพราะว่าถ้าดูจากทางฝั่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังไม่มีสัญญาณอะไรเห็นเลยอ่อนแรงก็ยังไม่เห็น bullish กลับขึ้นมาดอลลาร์มีความต้องการนะตอนนี้หลังที่เกิด divergence ด้านล่างไหมโซนนี้บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยที่คนจะบอกว่าไทยบาท อ่อนค่าอ่อนค่าจะอ่อนลงไปอีกอะไรเงี้ยนะครับประเทศเราจะแย่แล้วอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยมันมัน divergence ปุ๊บมันมันมัน break out กลับขึ้นมาไหมโซนนี้บอกว่าเฮ้ยโซนนี้ไม่ใช่จุดที่เราจะไปเล่นในฝั่งของการ short ดอลลาร์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่ามีการ exchange ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงจากดอลลาร์มาเป็น currency อื่น เพราะว่ามันกำลังจะดีดตัวกลับมา มันก็ดีดกลับมาละตาม divergence ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขยับมานะฮะในฝั่งของออทองคำเพื่อนๆมาดูทองคำกันหน่อย ทองคำเนี่ยตอนนี้ผมรอเหมือนกัน รอ พี่สินเขา L ไว้แล้วนะเออถ้าใครเทรดตามพี่สินก็น่าจะได้เงินไม้นี้กันแต่ผมก็ได้ไปละเก็บไปละประมาณ เก้าพัน กว่าดอลรอจังหวะด้านบนเห็นไหมไล่ขึ้นมาละ ถ้าเกิดมีการ break out ขึ้นมาเกิด divergence ด้านบนเดี๋ยวผมรอหวดแน่นอนนะครับ อีกไม้หนึ่งตรงนี้ปืดลงมา ถ้ามัน drop ลงมาได้ในจุด ที พี ผมจะมา forecast ด้านล่างนะเพื่อนที่จะมาหาจังหวะในการ ที พี ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะแต่ในภาพย่อยเนี่ยถ้าเกิดเราดูมันเกิด divergence แล้วยังยังนะเออคือผมจะเล่นชุดนี้คือจะรอให้มันเกิด divergence ขึ้นมาอาจจะขึ้นมาเจอด้านบนอะไรเงี้ยแถวโซนเนี้ย divergence แล้วก็รอลงไปเล่นด้านล่างอีกทีนะครับจุดที่เราจะทำการ เอส แอล ก็แบบเออจะหาจุด เอส แอล แถวมัน สองพันแปด สองพันแปด อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นตัวเลขทางจิตวิทยาที่ไม่ควรกลับขึ้นไปหรือว่า break new high ต่ออะไรเงี้ยแล้วคนมองว่าเฮ้ยน่าจะขึ้นน่าจะขึ้นก็คิดว่าน่าจะไม่ขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ภาพย่อยต้องมีการออกแรงเกิดขึ้นก่อน เราถึงจะเปิดไม้นี้นะครับในฝั่งทองก็พอแค่ด้านล่างตามที่บอกไป นะครับอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะเมื่อกี้ผมจะดูในฝั่งของ altcoin เออบางตัวที่อยู่ใน listing ของเราเหมือนกันนะครับที่อยู่ใน Discord คือในฝั่งของ Doge นั้นเพื่อนนะดู Doge นะโหปรับตัวขึ้นมาเป็นแท่งเต็มถูกไหมคือส่วนหนึ่งเนี่ยที่ Doge พุ่งคืออะไรคือมันเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งด้วยนะครับก็ทางฝั่งทรัมป์ได้ตอนนี้อีลอนมัสก์มีการ support ทรัมป์ถูกไหมดังนั้นเนี่ยน่าจะได้ผลประโยชน์ไหมกับกับกับตัว Doge ที่เขาทำการถืออยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วมันมีการเชื่อมโยงกันตรงนี้เพราะว่า อีลอน มัสก์ก็มีการ support Doge อยู่มีการแบบเรียกว่าดันแล้วกันดัน Doge อยู่นะครับซึ่งอาจจะได้นำ Doge มาใช้อะไรสักอย่างในเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่าจะมีการแอปพูอนุมัติอะไรต่างๆง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาก่อนปืดขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มมี divergence นะมี divergence เกิดขึ้นในแท่งที่มันมีการเบรกเมื่อเช้านะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อแรงๆคือมันต้องฉีกขึ้นมาเลยก็คือขึ้นมาแบบ let's say ศูนย์จุดสอง เลยขึ้นมาเจอ ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็โอเค bullish ค่อนข้าง bullish มากนะครับแล้วคิดว่าโครงสร้างในการปรับตัวขึ้นของ Doge เนี่ย ภาพมันนะเราดูนะ ซึ่งผมมี spot อยู่ผมมี spot ด้านล่าง <coughs> ที่เรานั่งไล่เก็บกันใน YouTube Member นะครับขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อสองตรงนี้ขึ้นเป็นหนึ่งย่อสองกำลังวิ่งขึ้นสามดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสาม off สามมันจะ bullish มาก นะครับอย่าเพิ่งรีบขายเอางี้ดีกว่าอันนี้สิ่งที่ผมบอกนะก็คือ spot ผมถือยาวๆอยู่แล้วแล้วก็ target ที่ผมมอง Doge เนี่ยค่อนข้างไกลเหมือนกันก็เป็นเหรียญมีมที่ไม่กี่ตัวนะที่ผมถืออยู่นะครับก็คือเนี่ยด้านบน นะฮะก็กว่ามันจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยเพื่อนมัน let's say มันใช้ไทม์ไลน์ในการขึ้นมันนานถูกไหมอาจจะแบบสี่ สี่สองบาร์ในภาพมันเนี่ยคือภาพมันมันมันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เดือนหนึ่งถูกไหมสี่สองบาร์คือหารสิบสองดูว่ากี่ปีอาจจะ let's say สามปีผมไม่รู้เหมือนกัน bullish ขึ้นไปก็ bullish ขึ้นไป target ก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็จะเป็นหนึ่ง asset ที่ทำให้พอร์ตเรา scale up เพิ่มมากขึ้นได้ นะครับแต่นี้ก็ต้องเข้าตามเรียกว่า risk ที่มันมีความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะคือเราผมเข้าแต่โซนด้านล่างแถวโซนนี้ละที่ล่างไล่เก็บแล้วก็มีดอดาวเกิดขึ้นนิดหน่อยมันกระชากขึ้นมาย่อตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ run ขึ้นไปต่อ นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวที่อยู่ใน listing ของเรานะครับท่านเพื่อนที่อยากจะตามเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปได้สองช่องทางก็มีในฝั่ง YouTube แล้วก็ในฝั่ง Discord นะครับก็ตามเข้าไปดูกันได้ครับสุดหน้าในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตมุมมองการเทรดล่าสุดกันนะในฝั่ง Bitcoin ที่เราถือ L กันขึ้นมานะครับตั้งแต่แถวประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะเพื่อนตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่น เหรียญแล้วซึ่ง เจ็ดหมื่น เหรียญตรงนี้มีความหมายนะค่อนข้าง sensitive มากๆอาจจะต้องดูเป็น day by day ไปเลยนะครับจับตาเราดูกันแบบใกล้ชิดมากๆเพราะว่าถ้าเกิดปิดมันไม่ดีอาจจะมี divergence เกิดขึ้นและจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นมุมมองกราฟอาจจะเปลี่ยนได้นะครับก็เดี๋ยวมาตามดูกันแล้วกันถ้าใครที่ยังใช้งานในเช่นหน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วไม่ชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ